สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูปั๊มลม oil free ค่ะ ช่างทองกำลังถอดน็อตนะคะ แล้วกำลังรื้อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองให้ดูอาการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาการดังต่อไปนี้เลย ว่าช่างทองจะทำยังไงนะคะ แล้วก็วิธีเช็คจะเช็คตรงไหนบ้างนะคะ เสียงดังแบบนี้เราต้องส่งซ่อมเลยไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เนาะเดี๋ยวจะมีอาการให้ดูนะคะ รอช่างทอง รื้อก่อนนะคะ นี่ลูกค้ามาจากบางปูเลยนะคะ เป็น FC ของช่องเมียช่างเลยจ้าเนาะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ร้านอยู่ไหนอยากรู้ว่าจะถามอยู่
ตอนนี้ช่างทองได้เอามือช่วยหมุนใบพัดนะคะ ก็ไม่ไปเลยนะ ใบพัดติดนะคะเนาะไฟเข้าแต่มอเตอร์ไม่หมุนนะคะ นี่คืออาการของมอเตอร์ช็อตรอบนะคะเนาะของปั๊มลม oil free นะคะ อาการแบบนี้ก็คือ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่างทองจะ นี่เรามาดูต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะอธิบายไปด้วยนะ นี่คือช่างทองได้วัดคาปาให้ดูนะคะ เป็นศูนย์เลยนะคะ ก็คืออาการแบบนี้ช่างทองบอกว่าเป็นได้สองกรณีก็คือช็อตรอบแล้วก็ขดลวดขาดนะคะเนาะขดลวดด้านในนะขาดเนาะเดี๋ยวจะมาดูลองกันอีกรอบเนาะให้ช่างทองลองให้ดูนี่คือมอเตอร์ตัวที่ใช้ได้นะคะ
แสดงว่าเป็นที่ขดลวด
ตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ตัวนี้มีปัญหาเนาะเห็นไหมคะ มันติดนะคะ พอใช้ไปมันติด ถ้าเรายังฝืนใช้อยู่ มันจะมีควันขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้เนาะก็คือมอเตอร์มันเส้นลวดมันขาดนะคะ มันไม่ครบเนาะเส้นลวดได้ขาดในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปนะคะเนาะว่าเมียช่างจะ ถอดออกมาแล้วถ้าเจอจุดขาดจะถ่ายให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ